สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณเลขเจ็ดตัวนะคะมาครบสามตัวบนกันนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะเลขเจ็ดตัวนะคะมาครบสามตัวบนนะคะเทียบชนสองสูตรนะคะสถิติในการเทียบชนนะคะยี่สิบหกงวดนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเรามาดูนะคะจากงวดแรกนะคะที่ ชนนะคะ สอง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า เจ็ดตัวเนี่ยในงวดแรกเนี่ยชนกันนะคะหกตัวนะคะออกสามเก้าห้านะคะก็เข้ามานะคะที่ สามเก้า ห้านะคะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะงวดล่าสุดเลยนะคะ งวดล่าสุดเนี่ยสูตรที่หนึ่งนะคะได้ที่ สามสี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สูตรที่สองได้ที่แปดเก้าหนึ่งสองสี่ห้าหกนะคะ ตัวชนของเขานะคะตัวแรกนะคะก็คือสี่ ตัวต่อมานะคะหก ตัวต่อมานะคะแปด ตัวต่อมานะคะเก้าในงวดนี้นะคะชนกันนะคะแค่สี่ตัวนะคะสี่หกแปดเก้า เรานำนะคะสี่ตัวนี้นะคะไปจับวินกันแบบนี้นะคะผลรางวัลออกมาที่แปดเก้าสี่นะคะก็เข้ามานะคะครบนะคะสามตัวบนนะคะแปดเก้าสี่แต่ละงวดนะคะจะชนไม่เท่ากันนะคะบางงวดเนี่ย ชนนะคะได้ชุดวัดดวงก็มีนะคะฉะนั้น อ่าก็แล้วแต่นะคะว่า จะได้ตัวไหนนะคะในการชนนะคะแต่ว่าบางงวดก็ชนกันนะคะถึงหกตัวนะคะเหมือนในงวดแรกนะเราไปดูสูตรกันเลยนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเราจะใช้หลักหมื่นหน่วยล่างห้าครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สอง และบวกค่าที่แปดตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมินเขียนไว้ข้างบนแล้วนะหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าเก้าบวกหกเท่ากับห้าห้าบวกศูนย์เท่ากับห้าห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหกเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกหกเท่ากับเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ดตัวแรกนะคะเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ เราจะได้นะคะเลขเจ็ดตัวมาครบสามตัวบนนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสามสี่ สูตรที่สองนะคะเราใช้หลักแสน หลักหมื่น หลักพัน ร้อยบนสองครั้งสิบบนหน่วยบนหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสาม สามบวกเก้าเท่ากับสอง สองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสาม เท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสอง สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกห้า เท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเราจะได้นะคะเลขเจ็ดตัวนะคะมาครบนะคะสามตัวบนในสูตรที่สองนะคะสี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองครบแล้วนะคะทั้งสองสูตรนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ สูตรที่หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสามสี่สูตรที่สองสี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองตัวชนนะคะตัวแรกนะคะก็คือเจ็ด ตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือ แปดตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือ ศูนย์ ตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือหนึ่ง ตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือสอง แล้วก็ตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือสี่ในงวดนี้นะคะเราได้ตัวชนนะคะหกตัวเลยนะคะฉะนั้น เพื่อนๆนะคะก็ต้องเลือกพิจารณาเอานะคะว่าเพื่อนๆชอบไหมนะคะในหกตัวนี้นะคะว่ามีโอกาสนะคะที่จะมานะคะ ครบนะคะสามตัวบนไหมนะคะเดี๋ยวเราไปนะคะจับคู่ชุดนะคะ อาจจะจับนะคะแบบสามตัวให้เพื่อนๆเลยนะคะไม่ได้จับสองตัวให้เนาะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าน่าจะมาแค่สองตัวนะคะถ้าเพื่อนๆลองไปจับดูเองนะคะ จับคู่ชุดแล้วนะคะนี่นะคะตัวชนเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสี่นะคะ จับคู่ชุดเนี่ยจะได้ที่ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสองเจ็ด สี่แปดเจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองเจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด หนึ่งสองเจ็ด เจ็ดสี่หนึ่ง สี่สองเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่ง แปดศูนย์สอง แปดศูนย์สี่ สองแปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง แปดสองสี่ศูนย์สองหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สองสี่แล้วก็สี่สองหนึ่งนะคะทั้งหมดยี่สิบชุดโต๊ดนะคะไม่รวมเบิ้ลหามนะแต่ถ้างวดนี้นะเพื่อนๆคิดว่าน่าจะมาเบิ้ลหามนะคะเพื่อนๆลองเอาไปจับดูนะแต่แอดนะคะชอบส่วนตัวนะคะถ้ามาเบิ้ลหน้านะคะจะมีหนึ่งคู่ชุดนะที่ให้เพื่อนๆนะคะกันไว้นะคะก็คือคู่ชุดนี้นะคะสองสองหนึ่งนะคะคือคู่ชุดนะคะที่ให้กันในงวดนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าให้แอดเลือกให้นะคะในยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดชุดโต๊ดนี้นะคะก็จะเป็นนะคะคู่ชุดที่กันเนี่ยจะให้เป็นชุดเด่นนะคะ หนึ่งชุดนะคะเสร็จแล้วเนี่ยตัวเด่นตัวต่อมานะคะก็คือศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดแปดหนึ่ง แปดสองเจ็ด สี่แปดเจ็ด ศูนย์สองเจ็ด หนึ่งสองเจ็ด สี่สองเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่ง สองแปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่ง สี่สองหนึ่งนะคะนี่คือชุดนะคะที่แอดนะคะจะให้เพื่อนๆนะคะเน้นนะคะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องชอบตามแอดก็ได้นะคะเพื่อนๆเลือกตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะคะนำไปเสี่ยงนะคะถ้าตัวชนของเรานะคะในงวดนี้เนี่ยมาครบนะเราก็จะมีสิทธิ์ลุ้นนะคะสามตัวบนนะคะในชุดนี้นะคะเสร็จแล้วถ้าเพื่อนๆคิดว่าแอดมันเยอะเกินไปนะคะยี่สิบเอ็ดชุดโต๊ดนะคะแอดมีนะคะแนวทางให้นะคะโดยที่นะคะแอดจะเลือกเทียบชนนะคะสูตรระยะยาวนะคะอันนี้คือสูตรที่หนึ่งกับสองที่เราลงไปจะมาอยู่ช่องสามสี่นะคะซึ่งสูตรที่สี่เนี่ยจะเดินยาวกว่าสูตรที่สามนะคะหนึ่งงวดนะคะแต่ว่าแอดจะเลือกนะคะสูตรที่เดินยาวมาเทียบชนให้นะคะจะมีสองสูตรนี้นะคะโดยนะคะสูตรที่หนึ่งจะได้ที่หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดสูตรที่สองจะได้ที่ห้าหกแปดเก้าหนึ่งสองสามนะคะ อ่าสถิติในการเดินนะคะระยะยาวของเขาคือยี่สิบแปดงวดตัวที่เราเทียบชนสองสูตรเมื่อกี้เนี่ยยี่สิบหกงวดเนาะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเรานะคะเอาไป เทียบชนนะคะ เหมาะกับคนนะคะที่อยากจะวัดดวงนะคะในงวดนี้นะคะถ้าเอามาชนกันสี่สูตรนะคะเราจะได้ตัวชนนะคะก็คือตัวแรกนะคะแปด ตัวต่อมานะคะ หนึ่ง ตัวต่อมานะคะ สอง นี่คือตัวนะคะที่ชนกันนะคะ สี่สูตรนะคะชนกันจะได้ที่คู่ ได้ที่สามตัวนะคะก็คือแปดหนึ่งสองนะคะก็ถ้าจับนะคะไม่รวมเบิ้ลหามเนี่ย จะได้นะคะหนึ่งคู่ชุดนะคะในชุดนี้นะคะ ก็จะอยู่ในชุดที่แอดเน้นให้อยู่แล้วนะคะก็ จับนะคะก็จะเป็นสองนะคะแปดหนึ่งนะคะเป็นชุดโต๊ดนะคะถ้าเพื่อนชอบนะแล้วก็จะมีนะคะถ้าเบิ้ลหามเนี่ยก็จะเป็นชุดนี้นะคะที่แอดกันให้เนาะสองสองหนึ่งนะคะให้เพื่อนๆนะคะพิจารณานะคะ ถ้าชอบก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะไม่ชอบนะคะก็ แค่มองผ่านนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นชุดนะคะอันนี้เป็นชุดที่เน้นวัดดวงนะคะในตัวที่เป็นเลขเจ็ดตัวมาครบสามตัวบนนะคะเราเอายี่สิบหกงวดเนี่ยไปชนกับระยะยาวสองสูตรที่เดินมายี่สิบแปดงวดนะคะระยะยาวที่สุดนะคะก็จะได้นะคะหนึ่งคู่ชุดนี้นะคะให้เพื่อนนะคะพิจารณานะคะอันนี้เนี่ยเป็นชุดโตนะคะถ้าเพื่อนซื้อเนี่ยสองแปดหนึ่งนะคะก็ต้องซื้อนะคะเป็นหกกลับนะคะถึงจะได้นะคะเป็นตัวตรงนะคะ ถ้าชอบก็เลือกนำไปเสี่ยงไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ